รีวิวนักเดินทางธาตุไฟ ทุกคนมีตัวละครนี้กันใช่ไหมครับ มาดูกันครับว่าการเล่นเนี่ยเป็นยังไงเก่งไหม damage แรงหรือเปล่า แล้วคุ้มค่าต่อการปั้นหรือเปล่า คลิปนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่การปั้น status อธิบาย skill เพื่อนๆ กลุ่มดาวเนี่ยทุกคนก็มีกลุ่มดาว หก กันได้ เวลาจัดทีมล่ะควรไปอยู่ทีมไหน สาย damage ตุมๆก็เล่นได้ สายเอาไปเป็นติดไฟนอกสนามก็พอได้ และมาปิดท้ายด้วย tier list ของตัวละครกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถึงคิวของนักเดินทางธาตุไฟที่หลายๆ คนรอคอยแล้วครับ ซึ่งภาพรวมของตัวละครนี้เนี่ยเขาสามารถเป็น damage นอกสนามก็ได้ เป็น damage ในสนามก็ได้ เราไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยครับสำหรับตัวละครนักเดินทางนะครับก็จะเติบโตเป็นค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็จะเหมือนกับตัวละครนักเดินทางธาตุอื่นๆ ไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครหลายๆ คนนี่น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับส่วนของไอเทมอัพพรสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นใบต่างๆของเมือง Natlan นั่นเองครับแอะเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งครับ สิบสอง ชิ้นนั้น จะมีสิ่งที่เรียกว่า The Cornerstone of Star and Flame ตัวนี้นะครับเขาเนี่ยจะได้จากการทำ quest ต่างๆ ในบริเวณเมือง Natlan ครับซึ่งใครเก็บมาได้ประมาณ เก้า อันนะครับ ก็จะสามารถอัพเลเวล skill จนเกือบเต็มได้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่อีกนิดหน่อยประมาณ สาม ชิ้นสำหรับการติดมงกุฎที่หายไป ถัดมาครับเรามาดูการบิวตัวละครนี้กันบ้าง ขอเริ่มด้วยหัวข้ออาวุธก่อนเลยสำหรับนักเดินทางเนี่ยณปัจจุบันผมเชียร์ให้เล่นเป็นสาย damage รองครับ เพราะกรณี damage หลักเนี่ยจะไปอยู่ในกลุ่มดาวที่ หก ซึ่งเราจะต้องรอเผ่าของสรรพสิ่งเข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งสายที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นสาย support ด้วยนะครับ อย่างเช่นสายดาบอย่าง Freedom Swan Favonius แล้วก็ Sacrificial Sword ครับ ส่วนหากใครเนี่ยอยากลองดู damage ของตัวละครนี้นะครับ ก็จะมาใส่อาวุธกลุ่ม damage ดีสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Mistsplitter ครับ หรือจะเป็นอุราคุ มิสุกิริ ดาบเจด ดาบวูแฟง ดาบท่อ หรือว่าสายฟรีก็ craft ตัวของดาบ craft ของเมืองฟอนเทนได้ครับ ส่วนฝั่ง Artifact นะครับ กรณีสาย sup ให้ใส่ตัวของ Cinder City นะ ส่วนอนาคตนะครับ กรณี ซี หก เข้าแล้วก็อาจจะไปเล่นเป็น damage สนุกสนุกได้ อาจจะใส่เป็นตัวของ Obsidian Codex ได้ครับ ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละคร damage นาฬิกาเราจะใส่เป็น Attack Percent หรือว่าถ้าฟื้นฟูน้อย เราก็ใส่เป็นตัวของฟื้นฟูได้ ถ้วยโบนัสไฟ หมวก cri การทำ status เราก็แต้ม cri เอาไว้นิดหน่อยครับ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้ก็ได้ มีค่าพลังโจมตีเติมเข้ามา และอีกหนึ่งค่าที่สำคัญมากๆ กรณีการที่วน skill ครับ แนะนำให้ทำฟื้นฟูเอาไว้แถวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ใครใส่ดาบตระกูลฟื้นฟูเนี่ยตรงนี้ก็จะสบายๆนะครับ ซึ่ง Traveler ที่เพื่อนๆจะเห็นในคลิปนี้นะครับ ผมเล่นเป็นสาย damage โดยมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ สองพันสองร้อย อัตรา cri หกสิบห้า ความแรง cri หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ฟื้นฟูพลังงานน้อยไปหน่อย หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ และมีโบนัสไฟพร้อม อาวุธใส่เป็น Mistsplitter artifact ใส่เป็น Cinder City กลุ่มดาวอยู่ที่ ห้า นะครับผม ซึ่งกลุ่มดาวของตัวละครนักเดินทางจะพิเศษครับ มีกลุ่มดาวที่เอาไว้ตีบอสด้วย การอัพ skill อัพเป็น เก้า สิบสอง สิบสอง นะครับผม เวลาอัพ skill อัพ skill ธาตุนำ มาต่อกันที่หัวข้อ skill แล้วก็ gameplay ของ Traveler กันบ้างครับสำหรับ Traveler ณปัจจุบันสาย damage นอกสนาม เราจะยังไม่เอามายืนฟันปกติแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องรอ ซี หก ก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยการเล่นเราจะหนักไปเรื่องของการใช้ skill ธาตุครับ โดย skill ธาตุของ Traveler จะมีการกดใช้ได้ สอง แบบ แบบแรกคือกดใช้ปกติไปเลย จะเป็นการสร้างวงไฟรอบๆตัวแบบนี้ สามารถสลับตัวได้นะครับ แล้วก็เวลาเราอยู่ใกล้ๆกับศัตรูจะมีการทำ damage ธาตุไฟทุกๆ หนึ่ง วินาทีครับ ซึ่งระยะของการทำ damage เนี่ยก็จะไม่ได้กว้างมากนักนะครับ เดินห่างศัตรูมานิดนึงก็จะไม่มีการทำ damage ออกไปแล้ว เราสามารถสลับตัวได้ครับ แล้วก็ damage ตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสังเกตว่าค่อนข้างเบานะครับ เพราะมันเกิดทุกๆวินะ ส่วนการกดใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ คือเพื่อนๆเนี่ยกดค้างนะครับ กด skill ธาตุค้างปุ๊บจะเป็นการเรียกพระอาทิตย์มาอยู่ข้างๆดวงเล็กๆ แบบนั้นครับ และเมื่อไหร่ก็ตามในทีมของเราตัวละครไหนก็ได้ทำการโจมตีศัตรูก็จะมี damage ธาตุไฟเสริมครับ damage นี้จะเกิดขึ้นได้ทุกๆ สาม วินาทีเลยทีเดียวครับ ความถี่เนี่ยน้อยมากๆครับ ความแรงก็ได้ประมาณนึง แต่เพื่อนๆจะสังเกตว่า skill ธาตุทั้งสองแบบเนี่ยมันจะหมดเร็วมาก หากเพื่อนๆใช้ไปเฉยๆเลย โดยระยะเวลาของ skill ธาตุนะครับเขาจะขึ้นอยู่กับค่าวิญญาณราตรีซึ่งหากเรากดแบบปกตินะครับเราจะได้ค่าวิญญาณราตรี สี่สิบสอง หน่วย หลอดวิญญาณราตรีข้างๆของนักเดินทางเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยนะครับประมาณครึ่งหลอดแล้ว skill ธาตุแบบนับวิเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณเพียงแค่ หก วิเท่านั้นน้อยมากๆครับในขณะที่ฝั่ง cooldown เนี่ยถึง สิบแปด วินาทีด้วยกันนักเดินทางเขาเลยมาพร้อมกับลูกเล่นครับที่จะเล่นกับค่าวิญญาณราตรีที่จะทำให้ตัวของ skill ธาตุนี้อยู่ได้นานถึง สิบสอง วินาทีด้วยกัน ก็เลยต้องมาต่อกันที่ skill ulti ครับ หากเราใช้ skill ulti ลงไปจะเป็นการทำ damage เป็นวงกว้าง เป็น damage อย่างรุนแรงหนึ่งครั้ง และ สี่ วินาทีต่อจากหลังที่เราใช้ skill ulti จะได้การฟื้นฟูค่าวิญญาณราตรีเจ็ดหน่วยทุกๆวินาทีครับ เราเริ่มได้วิญญาณราตรีเพิ่มมาแล้วนะทุกคน โดย skill ulti นี้ cooldown จะอยู่ที่ สิบแปด วินาที พลังงานธาตุเจ็ดสิบ หน่วยครับ และอีกหนึ่งพรสวรรค์ติดตัวครับ หากเพื่อนๆมีวิญญาณราตรีมากกว่า ยี่สิบ หน่วย skill ธาตุทั้งสองแบบจะมีวงกว้างมากขึ้นนิดหนึ่งครับ อีกหนึ่งพรสวรรค์ติดตัวนะครับ ก็คือเมื่อเราเนี่ยใช้ skill ธาตุแล้วเกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟจะช่วยฟื้นฟูพลังงานให้กับนักเดินทางได้ ห้า หน่วยเกิดขึ้นได้ทุกๆ สิบสอง วิ และหากเกิดวิญญาณราตรีปะทุ นักเดินทางของเราก็ได้พลังงานธาตุไปอีก สี่ หน่วยครับ จุดนี้เป็นจุดแรกที่บอกว่าปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวกับไฟสำคัญนะครับ ซึ่งยังไม่หมดนะครับสำหรับการเพิ่มค่าวิญญาณราตรีด้วยความที่นักเดินทางเนี่ยทุกคนสามารถปลดกลุ่มดาวได้ ผมก็เลยขอแทรกหัวข้อกลุ่มดาวมานะตรงนี้เลย โดยกลุ่มดาวของนักเดินทางนะครับเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มดาวที่เอาไว้ตีบอสคือด้านบน กับกลุ่มดาวจริงๆที่เอาไว้เดินโลกได้ลงดันได้นะครับก็คือด้านล่าง ผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสแค่ด้านล่างเท่านั้นนะครับ กลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยนักเดินทางของเราจะสามารถ buff โบนัสความเสียหายได้ หกเปอร์เซ็นต์ หากตัวละครนั้นๆเนี่ยใช้วิญญาณราตรีอยู่ด้วยก็จะเพิ่มอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเขา buff ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ กลุ่มดาวที่สอง ดอกจันเอาไว้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มดาวที่จะสามารถเพิ่มวิญญาณราตรีเราได้ หากเราปล่อย skill ธาตุออกมานะครับ แล้วในตัวละครในทีมของเรามีการทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟ จะฟื้นฟูพลังงานให้นักเดินทาง สิบสี่ หน่วย นอกจากนี้ตรงนี้แหละครับ ทุกครั้งที่เราปล่อย skill ธาตุจะสามารถฟื้นฟูวิญญาณราตรีได้อีก ยี่สิบแปด หน่วยครับ เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้ทุกๆ สิบสอง วินาที หรือว่าทุกครั้งที่เราปล่อย skill ธาตุนั่นแหละครับ ซึ่งจุดนี้นี่แหละครับจะทำให้ตัวของ skill ของนักเดินทางของเราสามารถลากยาวจนถึงได้ สิบสอง ครั้งด้วยกัน หรือว่า สิบสอง วินาทีด้วยกันครับ ถัดมากลุ่มดาวที่สาม เพิ่มเลเวล skill ธาตุ กลุ่มดาวที่สี่ หลัง skill ulti ได้โบนัสความเสียหายไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก้า วินาที กลุ่มดาวที่ห้า เพิ่มเลเวล skill ulti ครับ และกลุ่มดาวที่หกสุดท้ายเราจะยังไม่เห็นในเกมเนาะ แต่จริงๆแล้วกลุ่มดาวที่หกของนักเดินทางเนี่ย เมื่อเราใช้ skill ธาตุและอยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรี การโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งลงโจมตีทั้งหมดจะเป็น damage ธาตุไฟครับ นอกจากนี้ยังบวก crit damage ให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกลุ่มดาวที่หกนี่แหละครับจะทำให้นักเดินทางธาตุไฟของเรากลายไปเป็นตัวละครสาย damage หลักนั่นเอง สำหรับการอัพกลุ่มดาวของนักเดินทางนะครับ ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะมีการ spoil พื้นที่หรือว่าเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับ ใครยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องข้ามจุดนี้ไป ไปหัวข้อถัดไปได้เลยครับ หลังจากที่เราเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องบทที่ห้า ฉากสุดท้ายจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีจุด warp หนึ่งครับที่เราจะสามารถ warp มาที่แท่นที่นั่งของ the Captain ได้ครับ ตรงนั้นแหละครับคือจุดที่เราจะเอาไว้อัพตัวของกลุ่มดาวครับ โดยไอเทมอัพกลุ่มดาว เราจะได้จากภารกิจแต่ละเผ่าครับ เราจะต้องไปทำชื่อเสียงแต่ละเผ่าเพื่อเก็บกลุ่มดาว ซึ่งณปัจจุบันเปิดมา ห้า เผ่าก็เลยจะมี ห้า กลุ่มดาวครับ รอผองสรรพสิ่งอีกหนึ่งเผ่า ถึงจะมีกลุ่มดาวที่หกนั่นเอง ส่วนเซตกลุ่มดาวอีกกลุ่มดาวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ตีบอสเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องเหมือนกันครับ ซึ่งภาพรวมจะเป็นการบวกค่าพลังโจมตีโบนัสความเสียหาย เพิ่มต้านทานไฟ ฮิวให้ได้ บวกอัตราคลิความแรงคลิ และที่สำคัญกลุ่มดาวที่หกสุดท้าย เวลาเราโจมตีปกติหลังเราใช้ skill ธาตุในสถานะพรวิญญาณราตรีนี้ เราสามารถตีเป็นคลื่นไปด้านหน้าได้ครับ ซึ่งนักเดินทางเนี่ยก็จะเก่งกับแค่บอสตัวเดียวที่ชื่อว่า Lord of Eroded Primal Fire หรือเจ้าบอสสัปดาห์ตัวล่าสุดมังกรไฟอบิดตัวนี้ครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นกลุ่มดาวเห็น skill กันไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันที่หัวข้อถัดมาครับกับการวิเคราะห์ตัวละครกัน โดยสรุปนะครับนักเดินทางธาตุไฟของเราเนี่ยจะมาในตำแหน่ง damage รองณ patch ห้าจุดสาม และจะสามารถเป็น damage หลักได้ณ patch ผองสรรพสิ่งเข้าครับ ความโดดเด่นของนักเดินทางธาตุไฟคือเขาก็เป็นตัวละคร damage นั่นแหละ ส่วนความแรงนะครับอืมตอบยังไงดี เรียกว่าเป็นสเกลของนักเดินทางอะครับ เพื่อนๆมองนักเดินทางว่าแรงขนาดไหนก็สเกลนั้นเลยครับ การใช้งานจริงๆเนี่ยผมชอบเรื่องของการติดไฟนอกสนามนะ ถึงแม้ว่าระยะเวลาเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องครับ กรณีใครเนี่ยยังไม่ได้ปั้นเชียงหลิง ต้องการตัวละครติดไฟเพิ่มแบบนี้ก็เอานักเดินทางมาใช้ได้ครับ สกิล ulti ของเขาก็จะทำให้นักเดินทางของเราได้เห็น damage ก้อนใหญ่ๆกันบ้าง ในกลุ่มดาวที่หนึ่งของเขามี buff ให้เล็กน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวละครนี้ทุกคนเข้าถึงได้ครับ ส่วนข้อควรระวังครับ หลังจากได้เล่นแล้ว หนึ่งเลยหากว่าเพื่อนๆเนี่ยวน skill ไม่มี ulti ใดๆ ระยะเวลาของ skill ธาตุกลุ่มนอกสนามทั้งหมดจะอยู่ในระยะเวลาที่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ในขณะที่ฝั่งของ cooldown คือ สิบแปด วินาที skill ธาตุ หก วินาทีแบบนั้น รอนานมากๆครับ cooldown ของ skill ulti เหมือนกันก็ สิบแปด วินาทีนะครับ ซึ่ง skill ธาตุกับ skill ulti เนี่ยต้องใช้คู่กันด้วย เราถึงจะมีตัวของ damage นอกสนามได้นานขึ้น พอต้องใช้ skill ulti ก็เลยเป็นปัญหาเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานเข้ามาด้วย ผมเลยเชียร์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ
手加減なしよ。
และสุดท้ายอยากฟื้นฟูพลังงานก็ต้องเล่นปฏิกิริยาธาตุไฟครับ ก่อนที่จะเอานักเดินทางไปเล่นแบบ full team เข้าสนามกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้านนี้เลยครับ Richman Shop ร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ มาต่อกันที่หัวข้อถัดมาครับ กับการจัดทีม มาเอานักเดินทางเข้าทีมแบบแน่นๆกันบ้างครับ ผมขอเริ่มด้วยทีมแบบขี้โมขี้โมก่อนเลยก็คือทีม buff แน่นครับ เอานักเดินทางเนี่ยมาทำเป็นตัวละคร damage หลักเลย ผมใส่เป็นเบนเนต Xilonen แล้วก็ Citlali เข้ามาเสริม buff เข้าให้ ผมเปิดด้วย buff ของ skill ulti เบนเนตครับ ตามด้วย Xilonen มาเตะให้ตกผลึก และ Citlali มาแปะน้ำแข็งเปิดโล่ไปแบบนี้ Traveler ของเรากด skill ulti เข้าไปครับ ก็จะสามารถทำ damage แบบขี้โมขี้โมแบบนี้ได้ครับผม หกแสนเลยทีเดียว แต่เบรกเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าเครดิตทั้งหมดเนี่ยผมมอบให้ตัวละคร buff หมดเลยครับเบนเนต Xilonen Citlali ครับ ตัวละคร buff ชั้นดีของการทำปฏิกิริยาละลายด้วยเราเอาไปฟันฟันต่อแบบนี้ก็พอมี damage อยู่บ้างนะครับ หรือจะเอาทีม full buff นี้ใส่เป็นตัวละครอื่นๆ อย่างเช่นฟูรินะคาซึฮะแบบนี้ ก็เอามา buff ให้กับตัวของ Traveler ให้ฟันได้ครับ buff แน่นๆแล้วได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า damage เนี่ยมีก้อนใหญ่ๆก้อนเดียวที่ให้เราว้าว แต่พวก damage ไฟรอบๆตัวอะไรแบบนี้ก็จะเป็น damage แบบเรื่อยๆครับ ไม่ได้รุนแรงมากนัก ถัดมาเป็นทีมที่สองครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะสนใจในจุดนี้ของนักเดินทางคือ เอามาเป็นตัวช่วยเก็บค่าจิตวิญญาณต่อสู้ให้ Mavuika ได้หรือเปล่า ทีมนี้ผมจะนำโดย Mavuika ครับ และใส่ตัวละครแบบไม่แพงลงไปในทีมนะครับ อย่างเช่นเคยะหรือว่าไดโอนาเนาะ เราเนี่ยก็เอาตัวของไดโอนามา buff ครับ แล้วก็เอาเคยะเนี่ยติดน้ำแข็งไป Mavuika skill ulti ไปแบบนั้นครับ หลังจากนั้นได้ damage ก้อนใหญ่ๆไป ปั่นมอเตอร์ไซค์ให้มอนตายไปแบบนั้นครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า เฮ้ย ยังไม่ได้ใช้นักเดินทางเลย เพราะนักเดินทางเนี่ยจะใช้หลังจากนี้ครับ หลังจากตัวของค่าจิตวิญญาณต่อสู้เพื่อนๆหมดหลอดเรียบร้อยแล้ว เวลาเราเข้าสนามไปแบบนี้ครับ เราก็จะใช้ skill ของ Mavuika และ skill ของนักเดินทางด้วยครับ ซึ่ง skill ของทั้งสองอันเนี่ยก็จะช่วย Mavuika ในการเก็บค่าจิตวิญญาณต่อสู้ครับ ซึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้เกือบเกือบเต็มแล้ว ยิ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมี ซี หนึ่ง ของ Mavuika ครับ อันนี้ก็จะเก็บได้ง่ายขึ้นแบบมหาศาล พอเต็มปุ๊บเราก็มา skill ulti ไปครับ เวลาเล่น fight นานๆนะครับ ก็จะสลับกันใช้ skill แบบนี้ ulti Mavuika เสร็จมาใช้ skill ธาตุของ Traveler skill ulti Traveler ก็พอเอามาช่วยเก็บได้ครับ แต่แต่แต่ก็อย่าลืมนะว่านักเดินทางของเราในเวอร์ชั่นช่วยเก็บค่าจิตวิญญาณต่อสู้ ก็ต้องวน skill ulti ให้ทันนะครับ ถัดมาครับเรามาฝั่งของทีมละลายกันบ้าง มาเล่นตัวของ Traveler เนี่ยไปเป็น damage รองจริงๆบ้าง ยกตัวอย่างเช่นเอาไปเล่นในทีมของพี่ไลฟ์ลี่แบบนี้ เอา Citlali มาช่วยเกาะ เอาเบนเน็ตมา buff ครับ แล้วก็เปิด skill ของ Traveler ไป ซึ่งก็จะเป็น damage ไฟรอบๆตัว พี่ไลฟ์ลี่ของเราเนี่ยก็ต่อยต่อยต่อยไป แล้วก็มี damage ของ Traveler ไปช่วยเกิดการละลายไปเรื่อยๆครับ ซึ่ง damage เนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้าไม่ได้ buff แน่นๆเนี่ย damage มันก็จะมีความปุกปิกนิดนึงนะครับ และถ้าบริหารตัวของค่าวิญญาณลาตีไม่ดี ไม่ได้ใช้ skill ulti แบบนั้น แป๊บๆ skill ธาตุหมด แล้วก็ cooldown รอนานมากๆครับ มาอีกสักทีมหนึ่งครับ อย่างเช่นทีมระเหยกันบ้าง ฝั่งของพี่นิววิลเลจแบบนี้ ใส่ฟูรินะกับหมอไปเป็น buff heal แล้วเติม Traveler ครับ เพื่อให้เติมอีกหนึ่งปฏิกิริยา ใครที่เล่นนิววิลเลจ ซี ศูนย์ แล้วต้องการ สาม ปฏิกิริยา อาจจะใส่นักเดินทางไปเติมได้ครับ หรือจะอีกหนึ่งทีมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากลองนะครับ ก็คือทีมเบ่งบาน เอามาระเบิดมะเฟืองกันครับ ผมใส่อายาโตะแล้วก็นาฮิดะเข้ามา ทำให้เบ่งบานเนี่ยแรงๆครับ ซึ่งเวลาเราตีมอนไปก็จะมี damage ของเบ่งบาน โดยความถี่ในการเกิดหากเราเนี่ยตีใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็น damage รอบๆตัว ตัวนั้นก็จะเกิดเบ่งบานรอบๆตัว แต่หากเราเนี่ยรอให้ติดน้ำติดไม้ให้เรียบร้อย เราก็จะกดตัวของ skill ธาตุแบบกดค้าง ซึ่งมันเกิดทุก สาม วินาที ความถี่แอบน้อยไปนิดนึงครับ แต่ damage เนี่ยผมปรับ artifact มาเป็นฝั่งของชำนาญธาตุก็ damage ได้แบบเบ่งบานทีละ สามหมื่น อะไรแบบนี้ได้ครับ อันนี้มี buff นาฮิดะ buff หมอด้วยนะ แต่ผมก็ไปติดเรื่องของความต่อเนื่องอีกครับ พอบางทีเรามีมะเฟืองลอยๆอยู่ แต่ Traveler ของเราติด cooldown ก็แอบหงุดหงิดอยู่เบาๆครับ สำหรับทีมอื่นๆของ Traveler นะครับ ก็เราสามารถเอาไปเป็นตัวละคร damage ไฟนอกสนามได้ ใครอยากลองปั้นเล่นสนุกๆก็ลองดูได้นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนฟังที่หัวข้อถัดไปก่อนกับคำถามพบบ่อยครับสำหรับคำถามแรกเลย หากเปรียบเทียบระหว่าง Traveler ไฟกับตัวของเชียงหลิง ผมเนี่ยยังเชียร์เชียงหลิงแบบขาดใจเลยครับ เพื่อนๆอาจจะทำฟื้นฟูของเขาดีๆหน่อย แล้วหลังจากนั้นเชียงหลิงจะเอาทุกอย่างไปกินเลยครับ การติดไฟการเป็นปฏิกิริยา ความเล่นง่าย ไม่ต้องมากังวลเรื่องวิญญาณราตรีฟื้นฟูเขาก็ต้องทำเหมือนกันทั้งสองตัว เพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยเชียงหลิงยังดีกว่านะครับ ถ้าถามผมว่าปั้นดีไหมนักเดินทางไฟคำตอบคือถ้ามีตัวอื่น choice ตัวอื่นให้เลือกไปปั้นตัวนั้นก่อน โดยเฉพาะเชียงหลิงครับ และหลายๆ คนชอบถามเป็นคำถามง่ายๆว่านักเดินทางไฟแรงไหมคำว่าแรงของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันครับ แต่สำหรับผมแล้วถ้าถามผม ผมว่านักเดินทางธาตุไฟ damage ไม่แรงครับ แค่มันมีความสนุกสนุกของ damage ก้อนใหญ่ skill ulti ที่จะต้อง buff แน่นๆ อย่างที่ผมบอกว่ายกเครดิตทั้งหมดของ damage ก้อนใหญ่ให้ตัว buff ส่วนนักเดินทางเองเนี่ยเล็กน้อยมากจริงๆครับ และคำถามสุดท้ายว่าอนาคตล่ะเผ่าพ้องสรรพสิ่งเข้ามานักเดินทางธาตุไฟจะเก่งขึ้นไหมคำตอบคือผมว่าได้เท่านี้แหละ แต่มันจะมีความสนุกมากขึ้นในความหลากหลายของการเล่นไปเป็น damage หลักครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็น damage หลักที่ดีนะครับ แค่พอเล่นได้สนุกสนุกครับผม และก็มาถึงคำถามสุดท้ายครับผม หากเรามีการจัด tier list ตัวละครอย่างนักเดินทางล่ะ อยากให้ tier อะไร ไหนเพื่อนๆลองคิดในใจด้วยตัวเองกันก่อนได้เลยครับ และคำตอบของผมคือ tier B ครับผม ก็จะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับนักเดินทางธาตุไม้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดคลิปรีวิวตัวละครนักเดินทางธาตุไฟที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนักเดินทางธาตุไฟกันบ้างครับ เพื่อนๆมีตัวละครนี้กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม มาพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยสิ ผมอยากรู้จังว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัวละครนี้ เล่นแบบไหนแล้ว work เล่นแบบไหนแล้วสนุก ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันขัดใจประมาณนึงครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบแปด Subscriber จากทาง YouTube ครับ ใครกด sub ในคลิปนี้ก็จะรู้เลข sub ของตัวเองเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
それほどまでに死を覚悟するならば、我が真なる姿にひざまずけ。
光を灯せ。
神聖なる漆黒の力をもってして、汝らの歩みが無益であったことを証明しよう。我は全てを奪い、飲み込む、滅する。
我々は一人ではないからだ。
Next time, let's go fish blasting together.